สวัสดีครับ ตอนนี้กินเบอร์เกอร์อยู่ เพราะว่าวันนี้เรามาซื้อของไปจับฉลากนะครับ งานปีใหม่เรา ซึ่งตอนแรกเราจะจัดให้มันใหญ่อลังการมากนะเชิญลูกค้าคนนู้นคนนี้มาเชิญเพื่อนร่วมงานที่เราเคยไปร่วมงานมาอย่างเยอะทั้งช่อง MyQuest ฮีโร่ โควิด แล้วผมจะมาจัดงานปีใหม่ที่โรงแรมผมก็ไม่ได้นึกออกไหมผมต้องดูแล ความปลอดภัยของคนที่อยู่ในโรงแรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้อง cancel งานนะ แต่จะมีงานเล็กๆจัดให้พนักงานเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาซื้อของเรียบร้อยแล้วนี่ มาจับฉลากวันนี้นะครับ นี่ แล้ววันนี้เราจะมีแต่ง costume ด้วย ตอนนี้นะครับเรามีกล้องวงจรปิดที่ออฟฟิศพนักงานเด็กฝึกงานเราสองคนเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะแต่งตัวเป็นอะไร ส้มเป็นอะไร เจมเป็นอะไร แล้วก็พนักงานสองคนนั้นเป็นอะไรครับไปเดี๋ยวเราตามไปดู เออไป เดี๋ยวเราไปดูกันกัน สวัสดีครับ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้จริงๆเราก็จะมีแต่งงานแฟนซีเป็นตอนแรกจะเริ่มเป็นแบบดิสนีย์แต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นว่าเออคอสเพลย์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็โอ้โหจะมากันหลายคนเลยแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ ก่อนวันที่เราจะมาจัดเตรียมงาน ซึ่งจะเป็นวันจันทร์เนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องโควิดรอบสองมา เราก็เลยต้องตัดสินใจเลี้ยงกันแค่ผมกับพนักงานนะครับ ก็น่าเสียดายไปนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเอาความปลอดภัยของคนที่โรงแรม แล้วก็คนที่มาพักอยู่กับเราให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แต่ยังไงก็ตามวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่เราทำช่อง MyQuest มา หนึ่ง ปีเกือบหนึ่ง ปีนะครับ เพราะว่าจริงๆเราเริ่มมกรานะครับ ก็ สิบเอ็ด เดือนเป็นยังไงบ้างปีแรกของ MyQuest นะ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าคนจะให้ความสนใจเยอะและเร็วขนาดนี้นะ จริงๆเดือนแรกเราเนี่ยมี plan คนละแบบเหมือนแบบคอนเทนต์เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นกินแล้วก็ไปร้านอาหารนะตอนแรกท่านผู้ชมรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยอยากจะเปิดคลิปแรกคือไปญี่ปุ่น ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ไปดูบ้านตัวเองที่เราจะปล่อยที่ผมซื้อไว้ปล่อยให้เช่ากับพี่เนี่ยที่ฮอกไกโดอยู่แถวสกีรีสอร์ทอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดก็โควิดเหมือนกันนะครับ ก็เลยเราก็เลยเป็นเออไป เที่ยวเมืองไทยกับกินมากกว่า ก็กลายเป็นว่าเป็นช่องกินไป เดี๋ยวจะมาพูดถึง ความทรงจำโปรดผมละกันของการทำช่อง MyQuest มาในปีแรกนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าผมนึกถึงตอนนี้ผมชอบคลิปไหนสุดใช่ไหมลองทายมาได้นะว่าคุณคิดว่าผมชอบคลิปไหน แต่คลิปที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือคลิปรัสเซีย เพราะว่าจริงๆแล้วจำได้เจมเราไม่คิดว่ามันจะดีอ่ะแล้วเราไปเนี่ยมันแปลกมากเลยนะ มันเริ่มต้นก็เริ่มต้นได้แปลกแล้วอ่ะดูท่าทางไม่น่าจะเป็นคลิปที่คนจะดูเยอะอ่ะอ่ะถ้ายกตัวอย่าง compare กับแบบคลิปพี่โตอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปถ่ายร้านพี่โตซึ่งเป็นร้านเนื้อแท้เนี่ยแล้วเป็นร้านที่ดังอยู่แล้วเนี่ยแล้วคนที่ติดตามพี่โตก็เยอะมากเนี่ยพอเราไปทำซีรีส์ตำนาน วี เอส ตำนานอ่ะแล้วก็ไปกินร้านพี่โตเดี๋ยวเราเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคนจะต้องดูเยอะ แล้วท้ายสุดก็ได้ประมาณแค่สามล้านวิวป่ะก็ถือว่าเยอะมากก็ประสบความสำเร็จมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ที่เข้ามาดูแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ต้องขอบคุณพี่โตด้วยเพราะว่าพี่โตน่ารักมากผมไม่เคยเจอพี่โตมาก่อนนั่นคือครั้งแรกนะครับและอาหารแกอร่อยจริง ๆ วันนั้นอ่ะผมไม่ได้นอนเลย แต่ยังไงก็ตามผมรู้ว่าคลิปนี้คนดู แต่ไอคลิปรัสเซียยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะมีคนดู แล้วก็ตอนไปผมจะเล่าให้ฟังตอนแรกเลยนะตลกมาก คือพอไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ยร้านอ่ะปกติร้านที่เราไปถ่ายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารกรีกร้านอาหารยุโรปร้านอาหารเลบานอนอ่ะมันจะมีหน้าร้านมีอะไรที่เราถ่ายได้ฮะแต่ไปร้านอาหารรัสเซียไม่มี เราขับรถเข้าไปอ่ะเรายังงงเลยผมถามส้มเพราะส้มมันขับรถไงก็ถามว่าเฮ้ยส้มร้านอยู่ไหนวะหาร้านก็หาไม่เจอแล้วร้านของรัสเซียอยู่ชั้นสองของร้านอาหารไทย คือเราต้องเดินเข้าผ่านร้านอาหารไทย เข้าไปเจอพนักงานร้านอาหารไทย เจอแม่ครัวเจออะไรด้วยนะแล้วค่อยเดินขึ้นบันไดแล้วที่มันตลกคือตอนไปถึงเนี่ยเราต้องหาที่เปิดคลิปจำได้ไหมเจมส์ไม่รู้จะเปิดตรงไหนเพราะว่ามันคือเข้าจากซอยสิบเมตรอะแล้วมันมีแก๊งวินมอไซค์นั่งอยู่ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดยังไงดีแล้วแก๊งวินมอเตอร์ไซค์แกก็น่ารักนะแกก็นั่งดูแบบเราก็เลยคิดในใจเออไหนๆก็มันเป็นแลนด์มาร์คที่ดีที่ให้คนที่อยากจะมาเดินตามรอยเรามากินข้าวเนี่ยเห็นแลนด์มาร์คว่าเออเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้หน้าซอยนะแล้วคุณตรงมาอีกสิบเมตรคุณก็เจอร้านเลยก็เลยไปเปิดตัดสินใจไปเปิดที่วินมอเตอร์ไซค์ผมก็ไปนั่งถ่ายกอดคอวินมอเตอร์ไซค์แล้วเปิดแล้วก็ให้วินมอเตอร์ไซค์พูดว่า MyQuest อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปแต่ที่ตลกคือวินมอเตอร์ไซค์นั้นมันเพิ่งมีข่าวว่ารู้สึกตรงนั้นที่เขาทะเลาะกันกับ Grab อ่ะเพิ่งไปแบบต่อยชกตีกับ Grab อ่ะพอดีอ่ะนึกออกว่าแล้วมันเป็นช่วงที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแบบไม่ถึงอาทิตย์นึงก่อนที่เราจะไปซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าเขาก็น่ารักกับผมนะแต่มันตลกไงคือมันก็เริ่มต้นแบบแปลกแล้วอะแล้วพอเดินขึ้นร้านเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะการที่เราไปร้านร้านหนึ่งอะ แต่เราต้องผ่านอีกร้านหนึ่งอะเคยไปในห้างไหมแล้วเราเราจะไปกินร้านเนี้ยแล้วมันมีแบบพนักงานของร้านอาหารร้านหนึ่งที่มันเป็นทางผ่าน แล้วเขาบอกเออดูเมนูก่อนก็ได้นะ แล้วเราแบบเดินผ่านร้านเข้าไปเพื่อจะเข้าอีกร้านหนึ่งเขาก็รู้สึกแย่เลยฮะแต่มันไม่เหมือนกับวันนั้นที่เราไปร้านอาหารรัสเซีย เพราะว่าเราต้องเดินเข้าไปในร้านอาหารไทยที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็เขาก็อ๋อยินดีต้อนรับค่ะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อร้านอาหารรัสเซียอยู่ไหนครับเขาอ๋อต้องต้องเดินไปทางครัวแล้วเดินขึ้นบันไดไปข้างบนเขาก็เป็นแบบแม่งมาร้านอาหารรัสเซียแล้วนึกออกว่า feeling คือเรารู้สึกแย่ที่เราต้องแบบปฏิเสธร้านเนี้ยเพื่อจะเดินผ่านร้านเขาแล้วขึ้นไปร้านรัสเซีย แล้วพอขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีผู้หญิง ผมไม่รู้เขาเป็นแฟนกันหรือเป็นเพื่อนกันนะ แต่เจ้าของร้านจะเป็นคนรัสเซียชื่ออเล็กซี่ แล้วก็มีผู้หญิงเป็นคนไทยอยู่กันสองคนแล้วอเล็กซี่แกดูแบบ ตื่นตื่นตัวตลอดเวลาเหมือนเหมือนประมาณยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย แต่พอเราเข้าไปเสร็จปั๊บร้านแกแต่งสวยมาก แล้วก็แกเป็นคนที่น่ารักมาก เจออย่างแรกเลยแม่งให้กินเหล้าก่อนเลย ให้ล่อวอดก้าก่อนเลยช็อตหนึ่งช้อนหนึ่งแค่ช้อนหนึ่งเป็นช้อนรัสเซีย กินเข้าไปเสร็จปั๊บแล้วหลังจากนั้นแกก็ทำอาหารมาให้แกก็อธิบายไปเสร็จปั๊บตอนพูดคุยกับแกมันมีแบบ ผมก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับแก แล้วก็พยายามจะแปลเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบโอ้โหตัดคลิปก็น่าจะตัดยากคนก็ไม่น่าจะดูมากแล้วอย่างคืออเล็กซี่แกแกก็ให้ผมกินเหล้าอย่างเดียวเลยตอนนั้นผมกินวอดก้าไปสองขวดอะสองขวดนะครับปกติผมไม่กินวอดก้านะหนักมากกว่านั้นนะแล้วเมาอ่ะถ่ายเสร็จเมาต้องมาถ่ายตอนที่สตาร์บัคไปกินกาแฟต่อด้วยเพราะร่างกายไม่ไหวแล้วอ่ะจำได้ไหมก็นั่นก็เป็นคลิปโปรดผมเลยเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะดูเยอะแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะถ่ายออกมาได้ออกมาดีแล้วก็ มันเป็นอาหารที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะอร่อยแล้วก็อร่อยแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปกินเหล้าสองขวดเพียวกับคนแปลกหน้านะครับแต่ท้ายสุดออกมาโดยรวมก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วหลังจากนั้นอเล็กซี่แกก็ชวนไปปาร์ตี้ตลอดนะจะมีปาร์ตี้ที่ร้านแกก็จะเชิญแขกเชิญอะไรมาแต่เราก็ไม่ได้ไปเพราะเรายุ่งไงก็นั่นคือหนึ่งในคลิปโปรดผมนะครับความทรงจำที่ดีเหมือนกันก็คือไอคลิปพิซซ่าคลิปพิซซ่าเนี่ยตลกมากวันนั้นเราต้องถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเพื่อจะลงแล้วเราไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงล็อกดาวน์เคอร์ฟิวอยู่ผมก็เลยแบบเอออยากกินพิซซ่าเพราะไม่ได้กินพิซซ่าอิตาลีมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราสั่งพิซซ่ามาแล้วรีวิวพิซซ่าดีกว่าเพราะว่าเผื่อบางคนแบบช่วงนั้นติดเคอร์ฟิวอยู่แล้วก็อยากสั่งพิซซ่ามาทานก็อ่ะลองทานพิซซ่าแบบสไตล์ดั้งเดิมบ้างดีกว่าหาแถวนั้นก็เลยเจอร้าน Rolling Stone เราก็เลยสั่งมาจำไม่ได้ว่าสองหรือสามถาดแล้วผมก็เอามาให้พนักงานกินแล้วแล้วนั่งนั่งพูดกันพูดกันเรื่องพิซซ่า Hawaiian ว่าทำไมคนอิตาลีไม่ชอบกินพิซซ่าใส่สับปะรดแล้วแม่งไม่กินจริงๆนะขนาดไปซูเปอร์ที่อิตาลีอ่ะแล้วมีพิซซ่าแช่แข็งในช่วงล็อกดาวน์ที่ยุโรปนะครับที่ซูเปอร์ไม่เปิดเนี่ยกระดาษทิชชู่อาหารเครื่องดื่มนี่คือหมดซูเปอร์เลยแต่จะเหลืออยู่ก็คือพิซซ่าหน้า Hawaiian คืออิตาลีแม่งไม่เอาไปจริงๆอ่ะถึงแม้กูจะต้องอดอยากตายกูก็ไม่กินประมาณนั้นอ่ะซึ่งมันตลกเราก็เลยเอาจุดนี้มาพูดถึงแล้วก็นั่งรีวิวพิซซ่า Rolling Stone แล้วผมก็ได้งุนหงิดไปด้วยวันนั้นเพราะว่าทาง Rolling Stone ให้ผัก rocket salad น้อยแล้วผมโคตรเกลียดเลยพิซซ่าไหนที่ให้ผัก rocket salad นิดเดียวมันต้องให้เยอะๆครับผมก็พูดไปในคลิปอะไรเงี้ยแล้วทาง Rolling Stone เขาก็ติดต่อมาแล้วก็มาเป็นสปอนเซอร์เราให้เราทำคลิปต่อแล้วมันก็เป็นการตอบรับที่ดีแล้วก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจก็ไปกินร้านเขาตามรอยเราไปกินเยอะก็ก็เป็นอะไรที่ผมก็รู้สึก happy เหมือนกันที่เราได้ช่วยทาง Rolling Stone ด้วยแล้วก็ Rolling Stone พี่แอนนี่เขาก็น่ารักมากนะครับเขาก็วัน meeting เขาก็ให้พิซซ่าเรามาแจกให้กับ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ถือก็ต้องขอบคุณพี่เขานะครับมันเป็นคลิปที่ผมก็ชอบเหมือนกันคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ผมรู้สึกตลกเหมือนกันที่แม่งแปลกๆเหมือนกันเนี่ยเกือบจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็คือคลิปไก่ Chicken Express อะที่พี่โมฮัมหมัดเขาเขาให้เราไปโปรโมทให้เขาอะอันเนี้ยผมแบบตอนผมฟังจากส้มเนี่ยเขาติดต่อมาเป็นเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเขาก็ยังแบบคิดก่อนว่าจะจะมาสปอนเซอร์เราดีไหมให้เราไปลองร้านเขาดีไหมอะไรเงี้ยแล้วผมขอบอกก่อนเลยคือทุกครั้งที่ผมจะดูร้านเนี่ยถึงแม้จะมีคนมาสปอนเซอร์ก็ตามอ่ะผมจะเลือกก่อนว่าร้านเนี้ยอาหารอร่อยไหมราคาทุกอย่างคือโดยรวมแล้วมันโอเคไหมถ้ามันโอเคที่ผมจะไปรีวิวผมจะไปรีวิวแต่ถ้าสมมุติมันเป็นร้านที่ผมรู้สึกว่าผมแบบมีบางจุดที่ผมอาจจะรู้สึกไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยผมก็จะอาจอาจจะปฏิเสธไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมไปดูร้าน Chicken Express เนี่ยมันแปลกมากตรงที่พี่แกตั้งใจมากนะแล้วเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องพี่แกให้ฟังนิดนึงแต่ผมจะไม่ลง detail เยอะนะเพราะว่า ผมไม่ได้ขออนุญาตพี่เขามาเล่านะครับ ผมก็จะเล่าเอาคร่าวๆแล้วกัน คือพี่มอหมัดเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบทเรียนที่ดีให้กับหลายๆคนนะ แล้วก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะมองมุมไหนนะ แต่ผมมองว่าเราเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่เขาได้ เขาต้องไปคุยงานที่จีน พอเขาไปเมืองจีนเนี่ยพี่แกไม่ชอบกินอาหารจีน แกก็เลยไปกินเหมือนแบบมี เค เอฟ ซี มีอะไรบ้างก็เลยไปจะไปกินแต่คนที่เป็นไกด์ที่นั่นเขาบอกว่าไม่มีเพื่อนเขาอะก็บอกว่ามีแต่ร้านนี้เป็นชื่อ Chicken Express ลองไปทานดูไหม เขาไปทานดูเขาบอกหูไก่นี่มันอร่อยมาก คือแบบมันเป็นแบบไก่ย่างที่อร่อยโคตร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 ยิ่งกว่าไก่ทอดอีก แล้วเขากินอันเนี้ยสองอาทิตย์รวดเลย ไม่กินอย่างอื่นเลยนะ กินแต่อันเนี้ยแล้วกลับไปโรงแรมก็กินแต่อันเนี้ยทุกมื้อ แล้วพอเขากลับมาเสร็จปั๊บอีกสักพักหนึ่งเขาก็ได้ไปทำงานที่จีนอีกเนี่ยแล้วเขาต้องพาลูกค้าพาเพื่อนพาอะไรไปก็พาไปกินร้านนี้ทุกคนบอกอร่อยหมด อร่อยจนว่าเขาไปซื้อแฟรนไชส์นี้มาเลย แล้วก็พาคนที่เป็นเชฟคนนี้ให้มาอยู่เมืองไทยเลย แล้วมาทำร้าน พอทำร้านไปเสร็จปั๊บเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณแปดเดือน กว่าจะทำร้านนู่นนี่เสร็จเรียบร้อยเชฟเนี่ยทำอาหารให้เขากินกินไม่ได้เลย แล้วเขาบอกงั้นไปทำซอสก็ได้ซอสที่เขากินแล้วอร่อยมากเนี่ยเชฟไปทำซอสมาเสร็จปั๊บพี่โมฮัมหมัดเขาบอกว่ารสชาติไม่เหมือนเขาก็เลยบอกว่าไหนลองทำให้ดูดิว่าเอาสูตรมาจากไหนไอเชฟอะเอา YouTube ให้ดูก๊อป YouTube มาเขาก็เลยเหมือนแบบให้ไล่เชฟกลับไป แล้วก็ลงทุนไปเป็นล้านแล้วเขาก็ไม่รู้ทำไงเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขากับพี่ชายเขาเนี่ยหรือน้องชายก็ไม่รู้จะมาออกแบบทำไก่เอง แล้วเขาใช้เวลาจากที่น้ำหนักเขาเนี่ยน้ำหนักเขาผอมๆเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบ โล พี่ชายเขาน้ำหนักขึ้นเพราะว่าแล้วน้องชายเนี่ยเพราะว่าเขาต้องลอง test อาหารทุกวันแล้วทำเมนูมาเป็นแบบเกือบร้อยเมนูแล้วแบบสุดยอดมากแล้วแบบไอเดียดีมากแบบแกะกระดูกออกมาแล้วเอาใส่ไก่เพิ่มเข้าไปในน่องไก่อะไรเงี้ยคือแบบร้านเนี้ยล้ำจริงๆแล้วอาหารเนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยรสชาติเนี่ยมีอะไรบ้างปกติผมจะเก่งเรื่องว่า เครื่องปรุงหรืออะไรหรือว่าในอาหารเนี่ยใส่อะไรบ้างเนี่ยแต่อันเนี้ยเดาไม่ออกจริงเพราะแกมีหลายๆอย่างเยอะแต่มันทำทุกอย่างมันรสชาติละมุนมากรสชาติอร่อยมากนะครับตอนนั้นเขาจ้างให้คนมาทำรีวิวร้านเขาสองคนแล้วก็มีเราด้วยแต่ว่าเหมือนแบบต้องขอบคุณ เอฟ ซี เรานะครับที่คนเนี่ยเข้าไปทานตามรอยเราเนี่ยเยอะมากทุกร้านเลยนะแล้วก็ เอฟ ซี เราก็ happy กับการไปทานแล้วก็ลูกค้าเราก็ happy ด้วยนะครับที่ผม happy สุดคือหลังจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่อย่างน้อยก็ช่วยโปรโมทร้านเขาให้เพราะว่ามาจากช่องเราอะที่เป็น เอฟ ซี เราเนี่ยไปทานร้านเขาเป็นพันโต๊ะเลยนะใช่ป่ะเจมเป็นพันโต๊ะอะคนทานเยอะมากแล้วก็ชอบมากเพราะว่าคือทุกครั้งที่ผมไปรีวิวร้านบางทีเป็นสปอนเซอร์บางทีก็ไม่ใช่สปอนเซอร์บางทีเราก็ไปของเราเองนะครับแล้วแต่แต่ทุกร้านเนี่ยที่เราไปเราพยายามจะคุยกับเจ้าของร้านว่าขอให้เรามีดีลที่ดีที่ให้ เอฟ ซี เราเนี่ยได้ไปทานไม่ว่าจะได้ของฟรีหรือได้ส่วนลดพิเศษหรืออะไรก็ตามเราพยายามจะให้เพราะว่าผมอยากให้ทุกร้านที่ผมไปถ่ายเนี่ยพอคุณไปทานอย่างน้อยคุณไปแล้วคุ้มเนี่ยผมก็ happy แล้วหลายๆคนก็ happy ตามที่ happy กับการไปกินตามที่เราไปมานะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วมันเป็น ความรู้สึกตลอดเนี่ยของปีนี้ในช่อง MyQuest เนี่ยไม่ว่าจะคลิปวิวเยอะหรือวิวน้อยผม happy หมด เพราะว่าผมได้คือผมมี สอง ช่องเป็นช่องแอนตี้โลพูดถึงฟุตบอล ผมก็จะมีสังคมเกี่ยวกับฟุตบอลในช่องนั้นผมก็ happy แต่ MyQuest ก็จะเป็นอีกสังคมหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ไปพบปะเยอะหรือคุยกันเยอะ แล้วพอผมได้มาทำช่องมันก็ทำให้ผมได้เจอคนใหม่ๆด้วย แล้วก็เรามี meeting อะไรก็น่ารักกันทุกอย่างมันไปในทางที่แล้วก็ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าอยากจะดูคลิปแบบไหนอยากให้ผมทำสไตล์ไหนบอกผมได้ แล้วปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะมาทำกัน แล้วช่อง MyQuest ก็จะดีกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ และปีหน้าครับ สวัสดีครับ
ว้าว นี่มันหมออยู่ถุงอ่ะ เอช เอ็ม อ้าวอยู่ ชอบหมวกนี่นาเราอ่ะ เอาแกะยากด้วยแกะทันนะคะขอได้แกะ ขอให้ได้แกะ
โคตรยากอ่ะ
เหรอ
ได้กินทุกคน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ บอกแล้วต้องกับบอกกับ
ที่ชั่งน้ำหนัก
ที่ชั่งน้ำหนักเหรอ อะไรอ่ะ
เอาไปตัดต่อครับ
ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆ ก็ดูได้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ